เป็นไอ เป็นฝนน้ำค้างฮะเปียก เนี่ยแต่ว่านั่งคือเปียกเลย แล้วก็เนี่ยต้องซื้อยาแก้แพ้หน่อยแล้ว ไม่คัดจมูกนะนอนสบายหายใจโล่งดีแต่ตอนเช้าจะจาม พอจามเสร็จก็สายนี้นะ ก็ เลยมีคนมาพักแคมป์เยอะ แล้วติดว่าอาทิตย์นี้ ผมเพิ่งรู้ว่ามันเป็นอาทิตย์หยุดยาว ตั้งแต่ หมอกหนาครับบริเวณนี้ ขับมาออกจากอุทยานมาสัก ผมว่า สามสี่ กิโลฮะหมอกหนาครับหมอกหนาหมอกหนาแบบ หนามากเลย ผมขับช้าๆเลยฮะนี่ โอเคนะ หมอกหนาครับหมอกหนา เมื่อกี้เนี่ยหมอกอย่างนี้เลยแต่แล้วมันอยู่ในการเที่ยวของตัวเอง ฮิวใจ ในแต่ละครั้ง นอนได้รับสบายดีครับไม่มีไอไม่มีจาม แต่พอตื่นเช้ามาเนี่ยเอาเลยฮะ จุดชมวิว อุทยานแห่งชาติดอยภูคา หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะ น่าจะไปเข้านะครับนี่ เนี่ยมีการทำ ช่วยสร้างเหมือนกับจะสร้างเอ่อได้สบายๆเลย โอเค ไปกันต่อครับ วันนี้น่าจะเห็นหมอกแบบเต็มๆเพราะว่าฝนลง ร้านยา ลงมาข้างล่างมีลานจอดรถอยู่ครับผมผมว่าหน้าเทศกาลเนี่ยน่าจะเต็ม ศาลเจ้า หลวงบ่อ ศาลเจ้า ในรถผมยังเหลือสองอันละ มันอยู่นานนะฮะว่าเจ็ดไกวทางเข้าบ่อเกลือฮะ บ่อเกลือ ตรงนี้เป็นบ่อเกลือโบราณเหมือนกันนะเป็นร้อยปี อ๋อ อ๋อ อึ๊บ อืม ประมาณอย่างนี้ ดอกเกลือเลยสวยๆเลย ครับผม อ๋อ ดอกเกลือก็ไปทำอะไรครับปกตินี่ เมื่อกี้บ่อเกลือข้างในนะครับ มีอยู่หลายบ่อนะที่ ปลาดุกย่าง ยี่สิบว่ายี่สิบ ผมก็ถ่ายแบบ real time นะท่านนะ อย่าเลย นะครับ มีปลาอยู่ไหมในเนี้ย นี่ถามจริงนะอยากรู้ว่ามีปลาอยู่ไหม